สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ นะตามที่นะได้เคยแจ้งไปแล้วนะครับ เมื่อ หลายวันที่ผ่านมานะครับ ว่าวันนี้เสือกับป้าไทยบ้านนะจะเดินทาง เข้ากรุงเทพนะครับผม ป้าไทยบ้านก็ จริงๆแล้วเนี่ยจะเดินทางตอนแรกในวันที่ 29 นะครับ แต่เผอิญว่าทางลูกๆนะญาติๆของป้าไทยบ้านเนี่ยนะครับบอกว่า อยากให้ล่วงหน้าไปก่อนนะครับก็เปลี่ยนจาก 29 มาเป็น นะวันอาทิตย์นะเช้าวันนี้ 27 นะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ไปพร้อมกันเลยนะฮะก็คือไปวันที่ 27 นะครับ พี่เสือก็ นะภารกิจหลักๆเลยนะ สำคัญสุดเลยนะฮะคือจะไปดูคอนโดนะครับ เพราะว่า นะ ไม่ได้ ไปกรุงเทพมาตั้งแต่นู่นปีใหม่เนาะนะครับ ไม่ใช่ปีใหม่ตั้งแต่ธันวานะฮะ ตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวฮ่องกงนะครับ ที่พี่เสือไปฮ่องกงจำได้ว่าวันนั้นไปที่ ช่วงประมาณต้นเดือนธันวานะครับ ก็จะถือโอกาสนี้แหละนะฮะ ไปดูคอนโดนะครับ เนื่องจากว่าพี่เสือเนี่ยให้เขาเช่าคอนโดนะฮะ ให้เขาเช่าคอนโดนะครับ แล้วก็ ตลอดที่ผ่านมานะฮะก็ นะเราอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ เพราะว่า เป็นคนรู้จักนะครับ ส่วนก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อตอนที่ไปทำงานที่กัมพูชานะประมาณ4 ปี 5 ปี นะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนที่จะมาเป็น YouTube เนี่ยนะฮะ เสื้อเดี๋ยวงง เอาเสื้อผ้าที่เราจะใส่กระเป๋าก่อน <laughs> 2 3 แขนยาว แขนยาว2ตัว แขน คือก่อนหน้านี้พี่เสือเคย สมัยไปทำงานกัมพูชาเนาะพี่เสือเคยให้เขาเช่าคอนโดนะครับ พี่เสือไปทำงานอยู่กัมพูชาประมาณ4 ปีนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่กรุงเทพนะฮะกลับมาเมืองไทยนะครับ แล้วก็ นะ มาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เราก็ให้เขาเช่าคอนโดนะปรากฏว่าโอ้โห เขาทำห้องเราพังนะฮะ เราต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูนะฮะ <laughs> หมดตังค์นะครับ หมดค่าใช้จ่ายนะฮะเยอะมากนะครับ พังในทีนี้มันพังทั้งห้องน้ำพังทั้งห้องครัวนะฮะพังทั้งตู้เย็นนะเนื่องจากว่าเขา นะเหมือนประมาณว่าเขาเปิดน้ำทิ้งเอาไว้เนาะ FC นะครับ น้ำท่วมครัวนะโอ้เสียหายนะฮะ นั่นแหละนะครับก็ อันนี้เราก็มีความเป็นห่วงนะ คอนโดจะเป็นยังไงบ้างเนาะนะฮะรวมถึง เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ เมื่อตอนปลายเดือนมีนาที่ผ่านมาด้วยนะฮะ ก็จะไปดูว่ามันนะได้รับผลกระทบนะความเสียหายอะไรยังไงไหมนะฮะแต่น้องที่เขาเช่าอยู่เนี่ยเขาบอกว่า ไม่เสียหายนะครับ บอกคอนโดพี่เสือแข็งแรงดีมากนะฮะ เราก็อยากจะไปดูให้เห็นด้วยตาตัวเองนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็พี่เสือก็ยังประกาศขายอยู่นะ คอนโดนี้นะครับก็กะว่า นะจะประกาศไปเรื่อยๆเนาะนะครับจนกว่าจะขายได้นะฮะ น้องเขาก็บอกว่าขายได้เมื่อไหร่เขาก็จะย้ายออกนะครับ ตอนนี้ยังขายไม่ได้ก็เขาก็ขอเช่าอยู่ไปก่อนนะฮะ กางเกงใส่นอน นะแล้วก็มีคำถามต่อว่าอ้าว พี่เสือไปกรุงเทพคราวนี้นะฮะจะไปนอนที่ไหน <laughs> นะฮะ ไม่มีที่นอนแล้วนะครับก็จะไปอาศัยนอนนะฮะบ้านเพื่อนนะฮะคอนโดเพื่อนห้องเพื่อนนะครับ นะไปกี่คืนก็ สลับคิวกันไปนะฮะวันนี้คนนี้วันพรุ่งนี้อีกคนหนึ่งนะฮะ เล่ร่อน <laughs> เล่ร่อนไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพตลอดนะครับพี่เสือมีแพลนที่จะไป ต่างจังหวัดนะฮะอาจจะเป็นชลบุรีนะระยองหรือจันทบุรีนะฮะ ประมาณสัก 2-3 วันด้วยเนาะนะฮะก็ไปเสร็จแล้วก็ไปรอบนี้ก็ประมาณสัก นะอาจจะประมาณ นะ 6-7 วันนะครับไม่เกินอาทิตย์นะฮะไม่เกินอาทิตย์นะครับ พอหรือยังเสื้อผ้า ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะฮะที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปนี้นะฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากชมคลิปนะที่ นะพี่เสือหรือป้าไทยบ้านนะครับไปใช้ชีวิตอยู่นอกพื้นที่ให้ด้วยเนาะนะ เราเข้าใจว่าเวลาออกนอกพื้นที่เนี่ยนะฮะ ยอดวิวมันตกว่ายอดวิวมันน้อยนะฮะ ขอด้วยเนาะนะฮะ ดูไม่จบไม่เป็นไรดูให้สัก5 นาทีก็ยังดีนะฮะ อันนี้ของใช้ส่วนตัว เดี๋ยวนะจะไปขนของขึ้นรถแล้วเนาะ ปัจจุบันก็เก็บของเสร็จแล้วแหละนะครับแต่เช้ามืดเลย
นี่เอาไปกลับมา
ส่งมอบกุญแจแล้วอันนั้นกุญแจอะไร
อันนี้มันแจ
เดี๋ยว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 เอาเข้าให้ค่อยๆเข้าไปก่อน
เดิม
เอากุญแจแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
นี่อันนี้กุญแจประตูวัง
ใช่
ที่ดาด้าฝากไว้
โอ
แต่มันอยู่
ส่ง
้
ในพวงเดียวกันมันมีนะ
ต่อ ใช่มือได้ยังไงในอันเดียวกันน่ะ
อันนี้ไปกับสีเหลืองอันนี้ล็อก
แบบพวงกับแบบเดียวๆ
อันนี้ นี่อันแม่ดาเขาให้อันนี้อันเดียว
เป็นแบบพวงกับแบบเดียว
เก็บไว้ให้ดีนะ
ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยคุณผู้ชม อ่ะได้เวลาขนของขึ้นรถ
โอ
ผล้
อันนี้ของเสือใช่ไหมเนี่ยเหลืองเนี่ย
ของเสือก็กระเป๋าสีเหลืองเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหลืองก็เหลืองเดิมเดียวนั่นแหละ
อันนี้ของป้าไทยบ้าน
เห็นสีก็รู้เลยว่าของใคร
ทำไมน้อยจังเลยของสองสาม
เปิดตู้ที่เจ้าโอ้โห
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เขาแอบแล้วเขาแอบ
เหรอ
ไม่ได้ใส่เลยมีอยู่เปิดตู้ไม่มีอะไรหรอกย่า
ไม่มีไม่
เอ้ยไม่มีอะไรหรอกเผื่อไว้หน้าก็
มีอีก
นี่จะเอานี่ไว้น้ำผึ้งเนี่ยน้ำผึ้ง
ถ้างั้นเดี๋ยวเสือเอากระเป๋าไว้ตรงที่นั่งผู้โดยสาร
เออข้างหน้าเลย
เออที่นั่งพูดเลย
โอ้โหของอินทิราเนี่ยกี่ถุงเนี่ย
ไอ้นี่ ผ้าห่มนะเพราะว่าไปนอนกับหลานหลานเราเปิดแอร์อยู่แล้วเราต้องมีผ้าห่ม
ผ้าห่มกลับบอก อ๋อผ้าห่ม
เพราะว่าผ้าห่ม อยู่โน่นเรา
จ้า
อาจจะนั่นหมดแล้ว ของเราอยู่หลังหมด
อันนี้ปลั๊ก
ยึดพื้นที่ด้านหลังบอก
อันนี้ปลั๊กไฟเจ้าหลัง
ฮะ
ปลั๊กไฟ
ไอ้นี่ไอ้ไปด้านหน้าอันนี้
ด้านหน้าเหรอ
แค่นี้แหละหมดแล้ว
อ๋อ
นี่ จะด้านหน้าของอุปกรณ์หากิน
อืม
อุปกรณ์หากินไว้ด้านหน้า
อุปกรณ์หากินก็ด้านหน้าเดี๋ยวไปก็ชาร์จแบตถ้าไปนั่นนี้ถึงเวลาตอนไหนถึงกรุงเทพ
ไป เย็น
มัน6 โมง
6 โมงเย็นบอก
ย่า
อ๋อ
ถ้าเกิดเขาหยอดย่าก็
เก็บแตงโม
เก็บแตงโมแล้วก็เก็บ
เก็บแตงโม <laughs> เป็นห่วงกิจการ
อะไรคะน้าด้วยนะ
จ้า
ถ่ายรูปรวมกันมา
เอาเราก็จะไปรู้ไหมเนี่ย เอาตรงนี้มางี้ย่า
ถ่ายรูปรวมกัน
ย่าอยู่กลาง
ได้อยู่ตรงกลางสิ
เอา
เพราะเสือบ้านอยู่ตรงกลางย่าอยู่ขวาบ้านป้าเทบ้านอยู่ซ้ายเสือบ้านอยู่ตรงกลางโอเค1
เหรอ
2 3 mini heart โอเคขอบคุณครับเลยครับ
ฝากบ้านด้วยนะคะซี
ฝากดูคลิปที่กรุงเทพด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ